สบายดีน้องแคท ถ้าซื้อกันมาฝาก จ้ะเออน้องแคทนะครับ ตัวจริงน่ารักมากนะครับ อันนี้ส้มยังนี่
ส้มหมู
เหลือแต่ส้มหมูมันบอก
โดย ส้มงัวเขาบ่ให้เฮ็ด
อ๋อเพื่อนอ๋อส้มหมูมันบ่เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดแต่ส้มหมู อ๋อ เหลือแค่นี้เห็นบ่ อ่ะไอเอาหมดนี่แหละ น้องแคทนะครับ ตัวจริงน่ารักมากนะครับ สาวงามเมืองปากเซนะครับ ก็เหลือเท่านี้นะครับ ปกติขายจักโมงน้องแคท ที่หาหอดจักโมงหรือว่าแล้วแต่เขาจะหมด
แม่นแล้ว
อ๋อแล้วแต่จะหมด
แถม
จ้ะจักบาทอ่ะเท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบ แสนสาว
แสนเก้า จ้า จ้ะขอบใจจ้ะ นะครับ น้องแคทสาวงามเมืองปากเซนะครับ เอาฝากช่องพี่หน่อย
ฝากช่องเหน่งนำเที่ยวแหน่เด้อ
อ่า ขอบใจขอบใจ เดี๋ยวอ้ายไปถ่ายคลิปต่อก่อน ขอบใจเด้อสาวแคทจ้า